สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับติงลี่Channel มาครับมาครับมาอีกแล้วครับกับข้าวบ้านๆครับแต่รับรองว่าอร่อยแน่นอนครับแซ่บแน่นอนครับ วันนี้เมนู ผัดฉ่าเนื้อครับนี่ ใส่พริกไทยอ่อนใส่กระชายครับใส่พริกใส่โอ้ย เครื่องผัดฉ่าแล้วครับ แล้วกินกับข้าวสวยร้อนๆครับแล้วก็มีไข่เจียวคู่กันครับ กับข้าวบ้านๆครับ <coughs> แต่รับรองครับว่าอร่อยแซ่บนัวครับ อร่อยแน่นอนครับ กับข้าวบ้านๆนะครับ มีไข่เจียวครับแนมหน่อยครับเดี๋ยวมันจะเผ็ด เกินครับ มาครับใครยังไม่ได้กินข้าวกินปลาหาข้าวหาปลามานั่งกินด้วยกันนะครับ มาครับแซ่บๆครับ นี่ กำลังร้อนๆฟันขึ้นอุ้ยๆเลยครับ แซ่บๆครับ โอ้ย พริกไทยครับ ครับ เปิดพัดลมหน่อย คู่กับไข่เจียวครับ แรงไป ใครที่เข้ามารับชมแล้ว ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ รับชมอยู่จังหวัดไหน รับชมกันตอนกี่โมง2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มมาครับ แซ่บๆด้วยกันครับ น้ำพริกแกงตำเองครับ ปนกับน้ำพริกแกงซื้อครับ ปนกันหน่อยครับ อยู่อีกขึ้นมา ยังไม่หมด หมดแล้ว มันจะเป็นรสชาติน้ำพริกแกง ที่ซื้อมาเนี่ย
สาวดูเฉยๆ
เผ็ดแซ่บนัวครับ
ทำไมไม่เป็นคลิป
ขออนุญาตไม่กินพริกไทยนะครับพริกไทยเม็ดแต่ใส่ครับ ใส่หอมครับ <laughs> เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องหาว่าทำไมใส่แล้วไม่กินครับ เข้ากันครับ กับไข่เจียวครับ วันนี้จังหวัดตราดฝนตกทั้งวันครับ ไปดูทีวีไป ตกทั้งวันเลยครับ พายุเข้าครับ เนื้อผัดชาครับ ใส่กระชายหอมหอมครับ กับข้าวบานๆนะครับ แต่แซ่บครับ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆครับ อย่าไปกินมันยุ่งยากครับ ช่วงสิ้นเดือนครับ
ตอนนั้นหนูก็เดินเดินออกมาเล่นตามปกติของหนูช่วงนั้นคนเยอะมากนะคะทุกครั้งอยู่ๆมันก็เสียงบึ้มลงเลย จังหวะที่เหลือเราทำยังไงบ้าง ตอนนั้นใช่ไหมสั่นค่ะ ก็สั่นมากกลัวกลัวสุดๆเลยค่ะ เราวิ่งหนีอะ ไม่หนูวิ่งมาหมี่เกี๊ยวหนูก็วิ่งขึ้นรถแท็กซี่ก็ความแรงค่ะ แต่ก็เขาแจ้งหนูหน่อยเหมือนเมื่อวานที่หนูเอาน้ำมาลงที่ร้านเขาคือระเบิดเขาไม่ได้แจ้ง หนูไม่รู้เรื่องหนูก็มา แต่ก็ตกใจวิ่งอะพี่ตอนนั้นหนูไปขายน้ำก่อนแล้วก็ค่อยไป
หิวข้าวครับ ข้าวเช้านะครับเนี่ย ข้าวเช้ากินเที่ยงครับ ข้าวเที่ยงกินเย็นครับ
ข้าวเย็น
ข้าวเย็นกินเที่ยงคืน ล้อเล่นนะครับ นอนแล้วครับ ตอนนั้นไม่ได้กินแล้วครับข้าว
ก่อนจะมีการรื้อถอนเนี่ยก็มีการจุดธูปจุดเทียนนำเครื่องเซ่นไหว้มาบอกกล่าวดวงวิญญาณที่เสียชีวิต7รายแล้วก็บอกเจ้าที่เจ้าทางด้วยเริ่มตั้งแต่ตอน8โมงเช้าคุณกมลรัตน์พงษ์เศรษฐเลิศเจ้าของปั๊มน้ำมันเนี่ยมาทำพิธีก่อนนะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นช่างที่มาช่วยในการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นทหารพราน30นายแล้วก็เจ้าหน้าที่ปภเทศบาลเมืองกันทรลักษณ์จิตอาสาในพื้นที่มาช่วยโดยเขาวางแผนว่าจะใช้เครื่องตัดเหล็กตัดโครงหลังคาออกบางส่วนก่อนเพื่อให้ไม่มีผลกระทบต่อโครงสร้างทั้งหมดเพราะมันเชื่อมต่อกันหมดนะครับกับห้องแถวอื่นๆคุณกมลรัตน์เนี่ยบอกว่าวันนี้ครบ30วันแล้วก็เลยต้องมีการรื้อถอนคือการรื้อถอนครั้งนี้ก็กลัวว่าถ้าไม่รื้อถ้าปล่อยเอาไว้เดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายแต่สิ่งที่ จะเกิดขึ้นคือรื้อถอนไปแล้วต้องใช้เวลาประมาณ3เดือนเกือบ4เดือนถ้ายังเปิดไม่ได้เนี่ยตัวของคุณกมลรัตน์เองต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายรายเดือนเองเฉลี่ยเนี่ยวันหนึ่ง 50,000 บาทนะครับและเรื่องของประกันภัยก็ยังไม่ชัดเจนยังไม่ได้ช่วยเหลือเต็ม 100% ภาครัฐก็ยังไม่ได้ให้คำตอบว่าจะช่วยเหลือแบบไหนดีและมีข่าวลือที่บอกว่า
โอ้โหเผ็ดแน่นจมูกเลยครับ
25 ล้านบาทคุณกมลรัตน์บอกไม่เป็นความจริงอาจจะมีความเข้าใจกันคลาดเคลื่อนคิดว่าปั๊มทั้งหมดนะน่าจะ เปิดได้ภายในวีคหน้าแต่ส่วนของร้านสะดวกซื้ออาจจะต้องปิดไปก่อนต้องรอกว่าจะทำเสร็จก็เกือบ4 เดือนส่วนผู้ประกอบการในพื้นที่ก็ไม่ได้
นุ่ม
ค่าเช่า
ก็คุณต้องเห็นใจเราบ้างค่ะไม่ใช่จะมาแบบเงียบแล้วปล่อยให้เรื่องมันแบบว่าเงียบไปแบบนี้หรอคะ พวกเราต้องเดินหน้าค่ะคนเป็นนะคะมันตายทั้งเป็นนะคะที่เราต้อง มาอยู่ในสภาวะแบบนี้แล้วไม่ใช่แค่ตัวเรานะคะที่ พบจิตแพทย์นะคะ ทุกคนที่เกิดอยู่ใน
เข้ากันครับไข่เจียวครับ
ที่ชายแดนเนี่ยเกิดสภาวะที่ได้ยินเสียงอะไรก็เข้าใจว่าเป็นเสียงระเบิดไปหมด หวาดระแวงไปหมดมันเป็นจนถึงทุกวันนี้
บอกว่าโอ้เต็มเลยครับเพราะว่าทุกวันนี้เราต้องแบกรับกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นค่าเช่านู่นค่าเช่านี่ค่าแรงงานของพนักงานลูกจ้าง
ใช่ไหมคะต้นทุนชีวิตมันยังดำเนินต่อนะคะคุณผู้ชมคะที่ศรีสะเกษยังไม่หมดนะคะนอกจากที่ปั๊มน้ำมันตรงนี้บ้านเรือนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบบ้านเสียหายจนไม่สามารถอยู่อาศัยได้
โอ้ แซ่บครับ
บางคนน่ะต้องเอาแม่ไปอยู่กับญาติที่ต่างจังหวัดเลยนะคะเพราะว่าถ้าบ้านมันยังไม่สมบูรณ์ถ้าหากว่าแม่เป็นอะไรไปอีกเดี๋ยวก็จะไม่ไหวให้แม่ย้ายไปอยู่กับญาติที่จังหวัดคีรีขันธ์แล้วก็พาไปดู คุณมณีเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เล่าให้ฟังนะคะว่าเช้าวันที่ 24เนี่ยออกจากบ้านไปได้ไม่นานมีกระสุนปืนใหญ่ตกตรงข้างบ้าน
เยี่ยม
และตอนนั้นโชคดีที่แม่ไปอยู่ที่บ้านพี่สาวที่ประจวบแล้วพอสถานการณ์สงบลงกลับเข้ามาที่บ้านแม่ก็กลับมาจากประจวบนะคือโอ้โห ใจแทบทรุดเลยอะ
เผ็ดดีก่อน
เพราะว่าลักษณะบ้านมันอยู่ไม่ได้อะกระจกก็แตกปูนก็ร้าวหลังคาก็แตกเป็นรูสภาพบ้านเขาแล้วก็ไฟฟ้ายังไม่สมบูรณ์ 100%นะคะเพราะว่ามันได้รับผลกระทบจากไฟฟ้าที่ระเบิด
อิ่มเรียบร้อยครับโอ้ยแซ่บครับกับข้าวบ้านๆบอกแล้วครับรับรองอร่อยแซ่บกันแน่นอนครับ
ส่วนเรื่องการซ่อมแซมเยียวยาเนี่ยขอรับเงินชดเชยจากทางรัฐที่เรียบร้อย
เอาครับ <coughs> เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมกันครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับกดกระดิ่งด้วยครับ